สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะมาพบกับยุพินแหวนสตางค์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 เดือนกันยายนปี 68 ค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะคะที่สระแก้ว วันนี้ขอนำเสนองานกำไลค่ะ ฝังทับทิมแท้นะคะ แล้วก็มีแก้วขนเหล็กนะคะ มีพิรุณมีกาบทองนะคะ ลูกค้าขาสวยมาก วันนี้จะมาปล่อยในราคาแบบจึ้งๆให้นะคะ ขอคนรับจริงไม่เอฟเล่นนะคะ งานตัวนี้เป็นงานทำเองขายเองค่ะ ตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์เก่านะคะพ.ศ. 2500 ใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลย ไม่ลอก 100% ค่ะ
ยัง
สั่งสินค้าแล้วนะคะ ลูกค้า งดยกเลิกงดเปลี่ยนนะคะ สินค้าของเราฟรีส่งฟรีปลายทางค่ะ ขอให้ลูกค้านะคะอย่าสั่งเล่นนะคะ วันนี้เราจะมาดูชิ้นที่1กันเลยนะคะ สนใจสินค้านะคะ โทรค่ะ 098-829-3961 098-829-3961 นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะมีของแบบว่าราคาเบาๆนะคะ ของน่าจะราคา 3-4 พันนะคะ แต่ตรงหน้านี้นะคะ ราคาแค่พันกว่าบาทนะคะ ลูกค้า ราคาพันกว่าบาทนะคะ เป็นงานกำไลนะคะ แล้วก็เป็นพลอยแท้ด้วย เรามาดูชิ้นที่1กันเลยค่ะ ขออนุญาตโฟกัสไปที่ชิ้นงานนะคะ ตัวนี้สวยมาก
ไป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  ไปเปิดตูไปมาแล้วมาแล้ว
นี่นะคะ เป็นทับทิมแท้ค่ะ ตัวนี้มีเขาเรียกอะไรอ่ะ แปดเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะคะ สวยมากค่ะ ลูกค้าเป็นแบบไล่สีเข้มสีอ่อนไล่แบบนี้เลย กำไลของเราค่ะ ไม่ลอกใส่อาบน้ำซักผ้าได้เลย แล้วก็เป็นแบบง้างแบบนี้นะคะ ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ก็บีบเข้าบีบออกได้เลยค่ะ นะคะ นี่นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะทับทิมเม็ดใหญ่มีน้ำหนักค่ะเราไม่ได้ชั่งเป็นกะรัตนะคะ ความยาว 2.2 นะคะหน้ากว้าง 1.9 ค่ะบวกลบนิดหน่อยตัวนี้ปล่อยให้ 1,200 บาท 1,200 บาทชิ้นที่ 1 ค่ะ นะคะใครชอบก็เก็บได้เลยนะคะไม่มีของให้สั่งค่ะสินค้าฟรีส่งฟรีปลายทางนะแม่นะ1,200 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวนะคะหนูขออนุญาตแบบเคลียร์พื้นที่นิดนึง วันนี้มีแต่กำไลนะคะไม่มีแหวนจ้า ตัวนี้นะคะชิ้นที่ 1 1,200 บาทสนใจโทร 098-829-3961 ร้านยุพินแหวนสตางค์ค่ะ ตัวนี้เป็นชิ้นที่ 2 นะคะเป็นแบบใหม่ล่าสุดค่ะ ชิ้นที่ 2 นะคะด้านข้างเป็นลายฉลุแบบนี้เลยค่ะลูกค้าเวลาใส่ตัวนี้ต้องค่อยๆง้างหน่อยนึงนะคะนะมันเป็นแบบง้างไม่ว่าจะเป็นลายไหนนะคะแบบกำไลง้างเนี่ยมันจะต้องค่อยๆง้างนะคะเราไปรุนแรงกับน้องอย่างเงี้ยก็น้องก็จะอยู่กับเราได้ไม่นานนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะแล้วเป็นทับทิมสีแบบสวยๆแบบนี้เลย นะคะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะลายนี้นะคะเป็นลายใหม่ล่าสุดมีแค่4ชิ้นแล้วก็เป็นพลอยแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ความยาวของพลอยนะคะ 1.9 หน้ากว้าง 1.5 ค่ะยาว 1.9 หน้ากว้าง 1.5 ส่งกำไลเป็นลายฉลุแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบง้างตัว C แบบนี้นะคะลูกค้าข้อมือเราเล็กข้อมือเราใหญ่ก็สามารถใส่ได้แต่ความแบบว่าช่องว่างอย่างเงี้ยจะห่างเท่าไหร่ก็แล้วแต่ข้อมือของเราเลยนะคะเวลาใส่เข้าไปแล้วนะคะลูกค้าก็ค่อยๆบีบให้มันเข้าพอดีกับที่เราต้องการนะคะ สวยมากเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะขออนุญาตปล่อย 1,300 บาทนะคะ 1,300 บาทค่ะ ชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 3 นะคะสีสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยววัดความยาวพลอยให้นะคะความยาว 1.9 ค่ะหน้ากว้าง 1.4 บวกลบนิดหน่อยนะคะตัวนี้ กำไลฉลุค่ะเวลาใส่ก็ตั้งข้อมือขึ้นแบบนี้นะคะลูกค้าสามารถใส่แบบนี้เลยนะคะสวยมากขอบอกเลยนะคะเป็นงานขึ้นมือนะคะตัวนี้เป็นงานขึ้นมือนะ นะคะ ตัวนี้ไม่มีบล็อกนะคะ เป็นงานขึ้นมือนะคะ ได้มา4ชิ้นนะคะ แม่ค้าขึ้นมือเองเลย วันนี้นะคะ ขออนุญาตปล่อย 1,300 บาท 1,300 บาทค่ะ ราคาแบบเบาๆขนาดนี้นะคะ ลูกค้าสวยมากและเป็นพลอยแท้ด้วย เม็ดใหญ่นะคะ เม็ดไม่เล็กค่ะ ตัวนี้นะคะ ถือว่าเม็ดใหญ่เลยนะ ความยาวนะคะ เกือบ3เซนแน่ อุ้ย3เซนนะ ลูกค้าดู ความยาว3เซนนะคะ หน้ากว้าง 1.4 หน้ากว้าง 1.4 นะคะ ลักษณะของพลอยจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของน้องจะเป็นแบบนี้เลย ลายก็สวยแล้วพลอยแบบจึ้งๆสวยมากนะคะ นี่นะคะ สวยมาก ลูกค้าใครได้ไปสุดยอดและพลอยเม็ดใหญ่ๆ วันนี้หนูปล่อยให้เบาๆนะ ตั้งราคาไว้ 1,800 นะคะ วันนี้เอาไป 1,500 1,500 ค่ะ 1,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบก็จัดเก็บได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยจ้า นะคะ ตัวนี้ชิ้นที่4ค่ะ แถวที่1ชิ้นที่4 1,500 บาทค่ะ ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะคะ ลูกค้างดต่อนะ นะคะ เพราะว่ามันแบบ ราคาแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ เศรษฐกิจแบบนี้แม่ค้าก็ลดลงมาให้นะคะ ตัวนี้ความยาว 2.8 นะคะ หน้ากว้าง 1.4 ค่ะนะคะ บวกลบนิดหน่อย บวกลบนิดหน่อยนะคะ ชอบสีเข้มสีอ่อนก็เก็บได้เลย ทางที่ดีก็เก็บไป2ชิ้นเลยนะคะ ลูกค้า 1,500 บาทเท่ากันค่ะ แถวที่1ชิ้นที่5ค่ะ สวยมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แถวที่2แถวที่2นะคะ สีสวยมาก สีออกมาเหมี่ยวนะ แล้วก็แบบว่าหน้าพลอยเงากิ๊กเลยลูกค้า นี่ค่ะ สีออกมาเหมี่ยวนะคะ เม็ดนี้ 1,200 บาท แถวที่2ชิ้นที่1ค่ะ 1,200 บาท ใครชอบเก็บเลยค่ะ 1,200 บาทเท่านั้น ราคาเบาๆค่ะ ชิ้นที่2แถวที่2นะคะ เม็ดนี้จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ เราปล่อยให้เท่ากันเลย 1,200 บาทเท่านั้น 1,200 บาทเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย ไม่มีของให้สั่งจ้ะแม่ ไม่มีของให้สั่งค่ะ สวยมาก แล้วแต่ชอบนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นชิ้นที่1ตัวนี้เป็นชิ้นที่2นะคะอยู่แถวที่2ค่ะราคา 1,200 บาทเท่ากันจ้ะ เก็บได้ก็เก็บเลยนะคะ ชิ้นที่3แถวที่2ค่ะเม็ดนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมากว่ากันนะคะ ไซส์เมื่อกี้นะคะ กว้าง 1.7 ยาว 1.7 เขาเป็นพลอยกลมนะคะไซส์17ค่ะ แล้วตัวนี้เป็นชิ้นที่3นะคะ ความยาวนะคะ ความยาว2เซนค่ะหน้ากว้าง 1.8 นะคะบวกลบนิดหน่อย เม็ดนี้นะคะเอาไป 1,300 บาท 1,300 บาทค่ะชอบก็เก็บเลย 1,300 บาทเท่านั้นลูกค้าสวยมากเขาเม็ดใหญ่กว่ากันตัวนี้ 1,200 ตัวนี้ 1,300 ค่ะ ชิ้นที่4นะคะอุ้ยสวยมากลูกค้าสวยจริงๆ 1,380 บาท 1,380 บาทค่ะตัวนี้มาสูงกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ เขาเป็นพลอยกลมนะคะ2เซนนะคะลูกค้า นี้สวยมาก ลูกค้าชอบตัวไหน ตัวนี้ 1,300 บาทตัวนี้นะคะ 1,380 บาทชิ้นที่4ตัวนี้ชิ้นที่3ค่ะอยู่แถวที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4ค่ะลูกค้าชอบตัวไหนก็โทรมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ พลอยเม็ดใหญ่ๆค่ะ 1,500 บาทนะคะไซส์นี้สวยมากความยาว2เซนครึ่งค่ะ หน้ากว้าง 1.6 นะคะบวกลบนิดหน่อยพลอยแบบเกรดสวยมากสวยปิ๊งเลยลูกค้าชอบก็เก็บเลยนะเม็ดใหญ่นะ ความยาว2เซนครึ่งค่ะ 1,500 บาทค่ะ แถวที่2ชิ้นที่5 1,500 บาทค่ะลูกค้า แถวที่2ชิ้นที่6นะคะสวยมากนี่สีเดียวกันนะคะเก็บได้เก็บเลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ความยาว 2.5 ค่ะ หน้ากว้าง 1.5 นะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้เอาไป 1,500 บาทถ้วนค่ะ 1,500 บาทถ้วน แถวที่2นะคะ แถวที่2ชิ้นที่7ค่ะ ขออภัยค่ะ ชิ้นที่6นะคะ ลูกค้า มีแค่6นะคะ ไม่มี7นะ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ สวยมาก นี่นะคะ ให้ดูกันแบบชัดๆเลย สวยจริงๆ
น้อยน้อย น้อยเข้าบ้านมาเข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
แถวที่3ชิ้นที่1แก้วขนเหล็กค่ะ ตัวนี้ขอปล่อย 850 บาท 850 บาทค่ะ ใครชอบก็เก็บเลยนะ ราคาปกติ 1,100 นะคะ วันนี้ปล่อยให้ 850 บาท แก้วขนเหล็กหน้าแก้วใสกิ๊กเลยนะคะ หน้าแก้วใสๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบก็เก็บเลยสวยมากนะคะ แก้วขนเหล็กค่ะ แถวที่3ชิ้นที่1แถวที่3ชิ้นที่2ค่ะ เป็น กาบทองนะคะ แล้วก็ลายของเขาเนี่ย เป็นลายตะข่ายเลยเห็นไหมคะ ตะข่ายดักซับ แล้วน้องมีแก้วขนเหล็ก1พาดยาว1เส้นแบบนี้นะคะ เขาแบบเป็นงาน rare item มาก มีแก้วขนเหล็ก1เส้นเห็นไหมคะ พาดยาวมาอย่างนี้ลูกค้า ตัวนี้ไม่ใช่รอยแตกรอยร้าวนะคะ เป็นเส้นแก้วขนเหล็กนะคะ อยู่ในนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ขออนุญาตปล่อยไปเท่ากันเลย 850 บาท ใครชอบก็เก็บเลยนะคะ ชิ้นที่2ค่ะ 850 บาทสวยมาก ตัวนี้นะคะได้เสน่ห์นะคะ ได้โชคลาภเงินทองนะคะ ปกป้องคุ้มครองนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ลูกค้าน้องน่ารัก เม็ดไม่เล็กนะจ๊ะ กำลังดีค่ะ นี่ค่ะ เม็ดประมาณเหรียญบาทค่ะ ลูกค้า นี่สวยนะคะ ใครชอบก็เก็บเลยจ้า แล้วตัวนี้นะคะ เม็ดใหญ่ ตัวนี้เม็ดใหญ่เป็นกาบทองแบบกาบทองสีเข้มๆ ความยาว 2.5 หน้ากว้าง 2 เซนค่ะ ตัวนี้นะคะ ขออนุญาตปล่อยไปเลย ราคาปล่อยให้สำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะ เอาไป 950 บาท 950 บาทหมดแล้วหมดเลยนะคะ มีชิ้นเดียวกาบทองที่แบบว่าความแบบกาบทองเต็มหน้านะคะ โชคลาภเงินทองนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เก็บได้เก็บเลย เม็ดจริงเขาจะเป็นสีเข้มเลยนะคะ เป็นสีเหลืองเข้มเลย ตัวนี้นะคะเป็นทับทิม ทับทิมกำไลทับทิมเม็ดใหญ่ๆนะคะความยาว 2.7 ค่ะหน้ากว้าง 2 เซนตัวนี้ปล่อย 1,500 บาทเท่ากันไปเลย 1,500 บาทเท่ากันไปเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่มาเห็นคลิปนี้นี่คือแบบสุดยอดนะคะเก็บได้เก็บไปเลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะแม่เม็ดใหญ่ๆค่ะเม็ดไม่เล็กนะคะเราปล่อยให้ราคาเบามากวันนี้สำหรับลูกค้าที่นะคะอยากได้กำไลสวยๆไปใส่ปีใหม่นี้นะคะหรือว่าออกพรรษานี้เอาไปใส่นะคะทำโรงทานใส่ไปบุญนะคะได้เลยออกพรรษานี้ แถวที่3ชิ้นที่5ค่ะแม่ค่ะตัวนี้ความยาว 2.7 นะคะหน้ากว้าง 2.2 เอาไป 1,500 บาทเช่นเดียวกันค่ะ 1,500 บาทเช่นเดียวกันสวยมากเนี่ยค่ะ 1,500 บาทค่ะสวยจึ้งๆสวยจึ้งๆชอบเม็ดไหนก็เก็บเลย 1,500 บาทเท่ากันค่ะตัวนี้ชิ้นที่4ตัวนี้ชิ้นที่5ค่ะ แล้วก็มีกำไลตัวนี้นะคะเป็นกำไลคู่โมลานะวันนี้หนูปล่อยให้ราคา850 บาท850 บาทนะคะใครที่อยากได้ก็โทรมากำไลโมลานะคะเป็นงานตันค่ะมี1ชิ้นเท่านั้นนะคะเอาไป850 บาทใครชอบก็เก็บเลยจากราคา 1,300 นะคะวันนี้มีชิ้นเดียวมีชิ้นเดียวค่ะ850 บาท แจ้งมาว่ากำไลโมลานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นกำไลน้องมีพลอยเม็ดหนึ่งนะคะ เป็นพลอยกลมนะคะ15 มิลค่ะลูกค้าตัวนี้ปล่อยให้800 บาทถ้วน800 บาทถ้วนค่ะใครจะเอาก็โทรมาได้เลยนะ800 บาทถ้วนมีชิ้นเดียว ทับทิมนะคะแจ้งว่าทับทิม15 มิลนะคะ800 บาทถ้วนค่ะ กำไลตัวนี้นะคะลูกค้าขาวันนี้นะคะขออนุญาตปล่อย ตัวนี้นะคะใครอยากได้นะคะ ถ้าซื้อ1อันนะคะขออนุญาตปล่อย350ถ้าซื้อ3อันเอาไปเลย900 บาท3อัน900 บาท1ชิ้น350นะคะ1ชิ้น350ค่ะ3อันนะคะเอาไป900 บาทค่ะนะคะลูกค้าใครชอบก็เก็บอยากได้ชิ้นเดียวนะคะก็จ่ายที่ 350นะคะ เหมาเหมาก็เอาไป900บาทถ้วนค่ะ อันเดียวขายค่ะแม่ แม่จะเอาอันเดียวก็แจ้งมาอันเดียว350บาทค่ะ แล้วก็กำไลเกี้ยงตัวนี้นะคะ550นะ550นะคะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตปล่อยตัวนี้450แล้วก็450ค่ะ ใครชอบก็โทรมานะคะ อันละ450ค่ะ ชอบอันไหนก็โทรมานะคะ ตัวนี้กำไลเกี้ยงแบบที่1กำไลเกี้ยงแบบที่2กำไลเกี้ยงแบบที่3มี3แบบค่ะ แบบที่1อันละ350นะคะ แบบที่2กับแบบที่3นะคะ อันละ450ชอบก็โทรมานะคะ ลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะ คือหนูเสียงดังนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ฝนตก ตอนนี้ฝนตกแบบตกหนักเลย ตกแรงมาก หนูคุยกับแข่งกับฝนนะคะ หนูกลัวแม่ไม่ได้ยินเสียงหนูนะ ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามันดังเกินนะคะแม่ นี่นะคะ งานกำไลแบบสวยๆจึ้งๆนะคะ ชอบแบบไหนก็โทรมา ตัวนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดนะคะ ลูกค้าอย่าช้านะ เดี๋ยวหมด เดี๋ยวอดนะคะ มีแต่สวยๆทุกวงทุกชิ้นเลยนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ